อ่าสวัสดีครับผม ZP Maplai คนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูรถไฟฟ้าใต้ดินใน Rail Ultimate อันนี้อีกเวอร์ชั่นใหม่นะครับ อันที่ผมเล่นคราวที่แล้วเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ วันนี้ก็จะพามาดูเวอร์ชันใหม่นะครับ ซึ่งรถไฟขบวนนี้วันนี้ที่เราจะใช้จะเป็นรุ่น อันนี้ผมไม่ทราบรุ่นนะครับ ทราบว่ารถไฟขบวนนี้เป็นรถไฟฟ้าที่วิ่งอยู่ในเมืองบอสตันนะครับ ประเทศอเมริกานะครับ รถไฟขบวนนี้วิ่งเป็นสายสีแดงนะครับ โอเคครับ รถไฟก็กำลังออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอไปเดี๋ยวค่อยไปบอกตอนรถไฟจอดที่สถานีก่อนนะครับ นี่นะครับ รถไฟของเราก็กำลังเข้าโค้งเพื่อเข้าสู่สถานีนะครับ อันนี้ผมรถนี่นะครับกำลังผมชอบขบวนนี้นะครับ เพราะมันวิ่งไม่เร็วมากนะครับ แค่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ครับซึ่งปกติรถไฟฟ้าใต้ดินมันจะวิ่งประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ metro นะครับ metro หรือ subway หรือไม่ก็ underground นะครับ นี่ครับถึงแล้วครับสถานีแรกครับ นี่ครับรถไฟก็มาจอดที่สถานีแรกแล้วนะครับ อันนี้ผมจะบอกว่ารถไฟขบวนนี้วิ่งเป็นสายสีแดงนะครับ ในเมืองบอสตันถามว่าถามว่าทำไมผมถึงรู้นะครับ ทุกคนสังเกตแถบด้านล่างรถไฟใต้หน้าต่างมันนี้ครับแถบแดงๆตรงนี้นะครับ มันก็คือบ่งบอกว่ารถไฟขบวนนั้นวิ่งในสายอะไรนะครับสมมติเป็นสายสีน้ำเงินแถบรถไฟก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีแดงก็เป็นสีแดงส่วนสีส้มก็สีเอาพูดง่ายๆคือ ถ้ารถไฟขบวนนั้นวิ่งสายสีอะไร รถไฟก็จะขบวนรถไฟก็จะเป็นสีนั้นแหละครับ ตอนนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่าแขนซ้ายนะครับ ซึ่งเป็นผมฝั่งที่ผมใช้กดแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดนะครับ ผมเจ็บมากครับว่าผมเพิ่งฉีดไฟเซอร์มานะครับ ก็เลยเจ็บ แล้วก็ปวดมากด้วยนี่ครับผมลงทุนแค่ไหนครับว่า ผมลงทุนแค่ไหนครับ ถึงมาเล่นเกมให้ทุกคนดูกันนะครับ นี่ก็สถานีต่อไปแล้วครับ นี่ผมว่ามันทำก็ทำสวยดีนะครับ แต่ข้อเสียคือมันไม่มีประตูกั้นชานชาลานะครับ อันตรายเนอะสำหรับพวกคิดสั้นแล้วแบบกระโดดให้รถไฟทับอะครับ นี่ครับให้ดูรถไฟของเราอีกทีหนึ่งสีแดงแรงฤทธิ์เลย นี่ครับรถ รถไฟฟ้าในแดนพญาอินทรีนะครับ แดนพญาอินทรีเนี่ยก็คือประเทศอเมริกานะครับ วันนี้ผมจะไม่พูดแล้วนะครับ คิดคิดบทพูดไม่ออก นี่แหละครับทำไมเขาถึงบอกว่าห้ามตัดหน้ารถไฟในระยะระยะใกล้นะครับ สังเกตนะครับว่ารถไฟมันเบรกมันเบรกแบบระยะเบรกกระทันหันไม่ได้มารถนะครับ เพราะว่ารถไฟน้ำหนักมันเยอะนะครับ ทำให้เบรกกระทันหันไม่ได้นะครับ ถึงสถาอีกสถานีแล้วครับ เออสถานีนี้ผมว่ามันก็ดูคลาสสิกคลาสสิกยังไงก็ไม่รู้นะครับ เตรียมตัวไปสถานีต่อไปกันเลยนะครับ ช่วงระยะนี้ผมจะขับไม่เร็วนะครับ เพราะว่ารถไฟต้องเข้าโค้งยาวครับตรงนี้ ผมขับไม่เร็วนะครับ ตรงนี้ นี่ครับรถไฟของเราก็ขึ้นสู่โมขึ้นสู่บนดินแล้วนะครับ หลังจากไปอยู่ใต้ดินมานะครับ รถไฟ นี่ครับกลับมาที่สถานีไอวาฮาร่าเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย